รู้หรือเปล่ากรดทวิภาคคืออะไร ในการแบ่งประเภทของกรดนะ กรดจะแบ่งออกเป็นกรดอินทรีย์กับกรดอนินทรีย์ กรดอินทรีย์สังเกตง่ายๆ จะมี COH เช่น กรดอะซิติก CH3COOH อันนี้คือกรดอินทรีย์ที่มาจากสิ่งมีชีวิต หรือมดแดงที่เรากินเนี่ยค่ะ จะเป็น HCOH เห็นไหมคะ ถ้ากรดอินทรีย์จะเป็น COH ทีนี้มาดูฝั่งของกรดอนินทรีย์ กรดอนินทรีย์เนี่ยจะเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิต กรดอนินทรีย์จะแบ่งออกเป็น2อย่างคือกรดทวิภาคกับกรดออกซีครูมาเน้นคำศัพท์ใหม่ๆ แล้วเราไม่ค่อยคุ้นเคย ก็คือกรดทวิภาค กรดทวิภาคเนี่ยเราเรียกกันแบบคุ้นหูเลยค่ะ ก็คือกรดไฮโดร เป็นกรดที่ประกอบด้วยธาตุไฮโดรเจนกับธาตุอะโลหะ เช่นไฮโดรฟลูออริก ไฮโดรคลอริก ไฮโดรซัลฟิวริก เพราะฉะนั้นกรดทวิภาคคือกรดไฮโดร เป็นกรดที่เกิดระหว่างไฮโดรเจนกับอะโลหะ เช่นไฮโดรคลอริก หรือกรดเกลือนั่นเอง และกรดออกซีล่ะ กรดออกซีก็เป็นกรดอนินทรีย์ เป็นกรดที่เกิดระหว่างไฮโดรเจน ออกซิเจน และอะโลหะ เช่นกรดคาร์บอนิก เราจะเรียกว่ากรดออกซี เพราะฉะนั้นกรดทวิภาคก็คือกรดไฮโดรนั่นเอง มาเก่งเคมีภายใน1นาทีกับครูนิดพิชิตเคมี เคมีออนไลน์ เข้าใจง่ายๆ ความมีชื่อเสียงปลุกเร้าให้เกิดความอิจฉา บางครั้งการที่เรามีชื่อเสียงเยอะๆ ก็อาจจะทำให้คนอื่นอิจฉาเราได้ แต่ถามว่าเราต้องไปสนใจสิ่งเหล่านั้นไหม ไม่ต้องค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเริ่มเก่งขึ้นดีขึ้น ก็อาจจะมีเพื่อนๆอิจฉา แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ช่วยเพื่อนๆเก่งขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันเหมือนเรา วันนี้ลุยค่ะ